FPS ก็แตะ 60 ตลอดนะ CPU นี่แรงจริง i5 4570T นี่ปรับ Ultra ความคมชัดที่ 100% นะครับ กินไฟแค่ 22.0 21.7 วัตต์ CPU แรงๆ ราคาจับต้องได้นะครับ ฝากเว็บไซต์ Gling-Computer ไว้ด้วยนะครับ เรามา test กันเลยดีกว่านะครับ ว่า CPU 4570T นั้นจะทำให้ผมรอดจากเงื้อมือของฆาตกรได้หรือไม่ Power Supply จ่ายไฟดีจะทำให้ระบบไหลเวียนเนี่ยเสถียรนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์เสถียร มาแล้วครับ ใส่แรม 16 กิกลงไปก็ใช้ไม่ถึงอยู่ดี ใช้แค่ 5 กิกเองตอนนี้ น่าเอาโทมัสมาเล่นเนอะ อันนี้คลานช้าไปหน่อย เฮ้ยเพื่อน บัง โห frame rate ดีมากอะ เล่นฟินเลยอะบอกเลย 4570T มันดีอย่างนี้นี่เอง เวแล้วมันเห็นแล้ว โอ้โหย ไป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 เฮ้ย ไม่โดน จุกไปดิ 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 โดนแล้ว เฮ้ย ยังไม่ทันไรเลยหัวฟู บ้า น่ากลัวชิบเป๋ง โอ้
โดนคนแรกอีกแล้ว จะเหลือไหมเนี่ย มีคนอยากมารับชมผมนะครับ รับชมเอา
มันเฝ้า มันเฝ้า เฮ้ย มันไปแล้ว มันไปหรือเปล่าวะ
ไปเลยไปเลยหนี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  แอบก่อนดิ
เรามาช่วยกันปั่นดีกว่าเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ตกใจนึกว่าฆาตกร นี่มันไม่ใช่ฆาตกรแล้ว มันออกเป็นแนวปีศาจแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ย เดินมาเร็ว มาช่วยกัน เฮ้ย จะชนะบ้างไหมเนี่ย ไม่มีคลิปชนะเลย อ้าวล้มอีกแล้ว เห็นอนาคตเลย โอ้ยตรงหน้าเลย ต้องเล็งไว้ก่อนนะครับดูรอบๆตัวว่ามีไม้อยู่ตรงไหนบ้างฆาตกร วิ่งเร็วจังเลยต้องรอดสิ
นั่นไงผัดกันล้ม
แขวนสักใกล้เลย อ้าวเฮ้ยต้องปั่นได้สักเครื่องแล้ววะโอ้โหหนัก แต่ละคน
โอ้โห
เฟสหนึ่งใช่ไหมใช่
เลือดเพื่อนลดอย่างไวจะตายก่อนปั่นเสร็จไหมเนี่ย เอ้า มีคนช่วยแล้วครับ ผมก็ทำหน้าที่ปั่นต่อไป
ทำได้ดีมากครับ 4570T ใน LGA 1150 กับแรม DDR3 ลื่นปลึด feel ในการเล่นหันซ้ายหันขวาไม่มีคำว่าหน่วง หมุนได้เพลิดเพลิน จำเริญใจถือว่าโอเคมากครับ มันคงไม่เห็นเรา มันคงไปไล่คนนู้น เพื่อนอึดใจไว้อย่าเพิ่งตายนะ ไปเลย
รักษาเลยเหรอ
เอาอย่าดิ้นสิ เล่นเพลินเพลินมากเลยครับ แนะนำเลยครับ CPU ตัวนี้ ดูราคาสินค้าได้ที่ www.gling-corporation.com นะครับ มีสินค้าที่นำมารีวิวคลิปใน YouTube แล้วก็ลงขายด้วยเลยนะครับ มีใบรับประกันออกให้ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ แล้วก็มีไปเล่นเป็นเพื่อนด้วยครับ เฮ้ยแอบสิ แต่ว่าไปเล่นเป็นเพื่อนนี่คือไม่ได้ชนะนะครับ อาจจะแพ้เยอะกว่า
กลมๆไหม เอาเว้ยคลิปนี้ชนะเว้ย
ชนะเว้ย
เฮ้ยยังไง เฮ้ย
ปะโถ เพื่อนเอ้ย เฟสหนึ่งหรือเปล่า ตายเลยเหรอวะ มันเข้าแล้วไปประตูนู้นหรือประตูนี้ อย่ามานะประตูนี้ เฮ้ย อย่า ทำไมถึงเลือกประตูนี้ เฮ้ยทันปะวะ เฮ้ย ไม่ทันแน่เลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันเปล่าโอ้โห เฮ้ย รอดครับ สินค้าชิ้นนี้ i5 4570T ทำให้ผม รอด จากเงื้อมือของฆาตกรได้นี่ ได้พิธีกรรมประจำวันด้วยขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ใน YouTube นะครับด้านล่างนะฮะแอดมาเล่นด้วยกันได้ครับยิ่ง collaboration